คิดว่าของขวัญวันเกิดจะเป็นเรื่องหวานหวานหรือโรแมนติก แต่คุณจะไม่เชื่อ สามีของฉันพาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละห้าสิบบาทแล้วพูดว่าของขวัญวันเกิดเธอไง เสียงเหมือนไม่มีอะไร แต่ความจริงที่ตามมาจะทำให้คุณช็อก คุณจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น สิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอในวันเกิดของตัวเอง วันเกิดของฉันสามีพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละห้าสิบบาทแล้วพูดว่าของขวัญวันเกิดเธอไง ฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีซีด ขอบแตกเป็นรอย พื้นร้านชื้นจากน้ำล้างชาม กลิ่นน้ำซุปเนื้อคลักคลุ้งปะทะจมูก เสียงรถผ่านหน้าร้านดังไม่ขาด พัดลมเก่าโครงสั่นคลืดคราด ฉันลูบโต๊ะไม้ที่เหนียวจากคราบน้ำตาล หัวใจเริ่มเต้นผิดจังหวะ เขาวางชามก๋วยเตี๋ยวตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ เนื้อสีคล้ำจมอยู่ในน้ำซุป ช้อนสแตนเลสกระทบขอบชามดังแกร่ง เขายิ้ม รอยยิ้มที่ฉันเคยเชื่อใจ แล้วพูดเบาๆว่า ของขวัญวันเกิดเธอไง คำพูดนั้นเหมือนมีดบาง เฉือนผ่านอากาศ ฉันมองไปรอบร้าน คนแปลกหน้าไม่สนใจ เสียงหัวเราะโต๊ะข้างๆดังสวนมา แต่ในหูฉันมีเสียงอื้ออึง เหมือนโลกเอียง เหมือนพื้นกำลังยุบ ฉันจับตะเกียบ ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เหงื่อซึมที่หลังมือ ทั้งที่ลมพัดแรง น้ำซุปกระเพื่อมเล็กน้อย สะท้อนแสงไฟนีออน ฉันเห็นเงาหน้าตัวเองสั่นไหว ดวงตาแข็งค้าง เขาพูดถึงราคา พูดถึงความคุ้มค่า เสียงเขาเรียบเหมือนบัญชีรายรับ ทุกคำกดทับอกฉัน ฉันยกช้อนขึ้น กลิ่นข้าวอุ่นลอยเข้าปาก ลิ้นชาชั่วขณะ เหมือนความรู้สึกกำลังหลุดออกจากตัว เสียงช้อนตกกระทบพื้นดังเกินจริง ทุกคนหันมามอง เขาขมวดคิ้ว ฉันเห็นเงาอะไรบางอย่างในสายตาเขา ไฟในร้านกระพริบ พัดลมหยุดหมุนหนึ่งจังหวะ ความเงียบกดลงมา หนักจนหายใจไม่ออก เขาเอื้อมมือมาจับแขนฉัน แรงกว่าที่เคย นิ้วมืออุ่นจัด ฉันสะดุ้ง ในน้ำซุป มีหยดสีแดงเล็กๆแผ่ออก ฉันไม่แน่ใจว่ามาจากไหน หัวใจเต้นทีจนเจ็บ เสียงรถเบรกกระทันหันหน้าร้าน เสียงโลหะเสียดสี ฉันเงยหน้าขึ้น และเห็นว่าเขากำลังก้มลงมากระซิบใกล้หูฉัน ลมหายใจของเขาร้อนชิดผิว กลิ่นควันบุหรี่ติดปลายคำ ฉันขนลุกตั้งแต่ต้นคอถึงแผ่นหลัง เสียงกระซิบต่ำ แผ่วแต่คม เหมือนจะบอกบางอย่าง ที่ฉันยังไม่พร้อมฟัง โต๊ะไม้สั่นเบาๆ เหมือนรับรู้ความตึงเครียด แก้วน้ำพลาสติกกลิ้งชนขอบ น้ำกระเพื่อมล้น ฉันพยายามดึงแขนออก แต่แรงมือเขาแน่นขึ้น เล็บกดผิวฉันจนเจ็บ รอยกดขาวซีด คนในร้านกลับมาก้มหน้ากิน เสียงซดน้ำซุปดังพร้อมกัน เหมือนไม่มีใครเห็น เหมือนไม่มีใครได้ยิน เขาหัวเราะในลำคอ เสียงนั้นสั่น ไม่ใช่เสียงที่ฉันคุ้นเคย ไม่ใช่เสียงของคนที่ฉันแต่งงานด้วย ไฟนีออนสว่างจ้าเกินไป แสบตา เงาของเขาทาบลงบนฉัน ใหญ่และทึบ ฉันมองชามก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง น้ำซุปไม่ใสเหมือนก่อน กลิ่นเริ่มฉุน เหมือนบางอย่างกำลังเน่า เหงื่อไหลลงขมับ ช้าๆ เหมือนเวลาในร้านหยุดเดิน เหลือแค่ฉันกับเขา เขาขยับใกล้ โต๊ะชนท้องฉัน ไม้แข็งกดเข้าซี่โครง ลมหายใจฉันขาดห้วง เสียงกระซิบยังดำเนินต่อ ถ้อยคำธรรมดา แต่ความหมายหนักอึ้ง เหมือนโซ่คล้องคอ ฉันรู้สึกถึงสายตาจากหลังร้าน เงาคนยืนอยู่หลังหม้อซุป ไม่ขยับ เหมือนรูปปั้น ช้อนบนพื้นถูกเตะโดยใครบางคน เสียงโลหะครูด ยาวและแหลม แทงเข้าหู หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนจะหลุดออกมา ตรงหน้าอก เขาปล่อยแขนฉันกระทันหัน ผิวหนังยังร้อน เหมือนรอยไหม้ ยังคงอยู่ ฉันหายใจเข้าลึก กลิ่นเนื้อ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นความอับชื้น ทุกอย่างผสมกันในอก จนคลื่นไส้ ฉันกลืนไม่ลง แม้แต่น้ำลาย เขานั่งกลับไปที่เดิม ยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยกตะเกียบขึ้น คีบเนื้อชิ้นสุดท้าย ฉันมองมือเขา นิ้วที่เมื่อครู่บีบแขนฉัน ตอนนี้นิ่ง มั่นคงเกินไป เสียงพัดลมกลับมาหมุน ลมตีหน้า เย็นแต่ไม่ช่วยอะไร เพราะข้างในยังร้อนรุ่ม ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง เก้าอี้พลาสติกสูงเกินไป เท้าลอยจากพื้น โลกไม่มั่นคง เขาเคี้ยวชาชา มองฉันผ่านไอน้ำ สายตาเรียบ เหมือนกำลังประเมิน ฉันรับรู้บางอย่าง บางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่วันเกิด ไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยว เสียงชามถูกวางลงดังหนัก โต๊ะสะเทือน ความเงียบไหลกลับมา หนากว่าเดิม ฉันรู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น ของขวัญวันเกิด ไม่ได้จบอยู่ที่ชามตรงหน้า ของขวัญนั้นกำลังขยายตัว เหมือนเงาที่ทอดยาวใต้ไฟ เขาเช็ดปากด้วยกระดาษบาง เสียงเสียดสีกับริมฝีปาก ดังชัดเกินไป ในความเงียบอึดอัด ฉันมองนาฬิกาบนผนัง เข็มวินาทีเดินช้า เหมือนตั้งใจทรมาน ทุกลมหายใจ เจ้าของร้านตะโกนรับออเดอร์ เสียงแหบ เหมือนมาจากที่ไกล แต่สะท้อนในอกฉัน เขาเอียงศีรษะ ถามว่าทำไมไม่กิน น้ำเสียงอ่อน แต่ดวงตาแข็ง ฉันพยายามยิ้ม มุมปากสั่น กล้ามเนื้อไม่เชื่อฟัง เหมือนถูกใครดึงสาย กลิ่นน้ำซุปเย็นลง กลิ่นคาวชัดขึ้น ฉันรู้สึกถึงมันในคอ เหมือนก้อนแข็ง เขาดันชามมาทางฉัน ขอบชามชนโต๊ะ เสียงทึบ เหมือนคำสั่ง มือฉันสั่น ตะเกียบกระทบกัน เสียงเล็ก แต่ดังในหัว เขาพูดถึงอนาคต พูดถึงความประหยัด พูดถึงการเสียสละ คำเหล่านั้นลอยวน ฉันมองพื้นร้าน คราบดำ รอยแตก เหมือนเส้นทางที่ไม่มีทางเลี่ยง เสียงชามจากครัวแตก ดังฉับ ทุกคนสะดุ้ง หัวใจฉันกระตุกตาม เขาหยุดพูด มองไปทางครัว แล้วหันกลับมา สายตาเย็นลง ฉันรู้สึกถึงบางอย่าง คล้ายคำเตือน แต่ไม่มีเสียง มีแค่ความหนัก เขาขยับเก้าอี้ ขาเหล็กครูดพื้น เสียงยาว เหมือนรอยขีดบนปราสาท คนเดินผ่านหน้าร้าน แสงไฟรถสาดเข้ามา เงาของฉันบนผนัง ดูบิดเบี้ยว เขาถามว่าฉันโอเคไหม คำถามสั้น แต่แฝงบางอย่าง ที่ทำให้ฉันนิ่ง เหงื่อไหลลงกลางหลัง เสื้อแนบผิว อากาศอึดอัด หายใจไม่เต็มปอด ฉันพยักหน้าเบาๆ คอฝืด เหมือนมีอะไรขวาง ไม่ให้พูด เขายิ้มอีกครั้ง ชา มั่นใจ เหมือนทุกอย่างอยู่ในมือ ฉันรู้สึกว่าร้านแคบลง ผนังขยับเข้ามา เสียงรอบตัวห่างไกล เหลือแค่หัวใจ ตะเกียบในมือฉันหล่น กระทบพื้น เสียงแหลม เหมือนสัญญาณบางอย่าง เขาโน้มตัวมาข้างหน้า มือวางบนโต๊ะ ใกล้มือฉัน ใกล้เกินไป ฉันเห็นเส้นเลือดบนหลังมือเขา นูน เต้นช้า แต่มั่นคง กลิ่นบุหรี่เก่าลอยมาอีก ผสมกลิ่นเนื้อ กลิ่นนั้นติดอยู่ในจมูก ไม่จาง เขาพูดเบาลง เหมือนปลอบ แต่ทุกคำ เหมือนกดฉันลง ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าวันเกิดนี้ ไม่ใช่การฉลอง แต่เป็นการประกาศ เสียงพัดลมเริ่มดังผิดปกติ เหมือนกำลังฝืน ใบพัดสั่น เหมือนจะหลุด ฉันกลืนน้ำลาย คอแห้ง ริมฝีปากชา ความกลัวไต่ขึ้น เขามองฉันนิ่ง ไม่กระพริบตา เวลานั้นยืดออก ยาวเกินจริง และในชามก๋วยเตี๋ยวที่เย็นสนิท เงาของฉัน ไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้ เหมือนถูกตรึงไว้ ใต้ก้นชามสีหม่น เงานั้นไม่ใช่แค่ภาพสะท้อน แต่มันนิ่งเกินไป ฉันขยับตัวเล็กน้อย เก้าอี้ส่งเสียงเอียด เสียงนั้นทำให้เขาเงยหน้า สายตาคมขึ้น เขาถามว่าหนาวหรือเปล่า มือเขาแตะไหล่ฉัน อุ่น หนัก เหมือนถ่วงน้ำหนักชีวิต ฉันส่ายหน้า ลำคอแข็ง คำตอบติดอยู่ข้างใน ไม่ออกมา ไฟเหนือหัวกระพริบอีกครั้ง แสงขาวแตกเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่พยายามหนี แต่หนีไม่พ้น เสียงน้ำเดือดจากหม้อหลังร้าน ดังฟู่ ไอร้อนลอยออกมา อบอ้าว ฉันรู้สึกเหมือนอากาศในร้านลดลง ทุกลมหายใจต้องแย่ง ต้องขอ ต้องระวัง เขาเอนหลัง ไขว้แขน ท่าทางผ่อนคลาย สวนทางกับฉัน เขาพูดถึงคนอื่น พูดถึงคนที่ยอม พูดถึงผู้หญิงที่เข้าใจ ทุกคำคือการเปรียบเทียบ ฉันมองรอยแตกบนโต๊ะ เส้นเล็กๆวิ่งยาว เหมือนรอยร้าวในอก ที่กำลังขยาย เสียงช้อนเคาะหม้อ จังหวะซ้ำ สม่ำเสมอ เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เขาถามว่าจำวันแรกได้ไหม วันที่ฉันยิ้ม วันที่ฉันเงียบ วันที่ฉันไม่ถาม คำถามนั้นทำให้มือฉันเย็น เลือดเหมือนหยุดไหล ปลายนิ้วชา คนในร้านเริ่มบางตา โต๊ะว่างเพิ่มขึ้น พื้นที่รอบตัวกว้างขึ้น แต่ฉันกลับอึดอัดกว่าเดิม เจ้าของร้านรีไฟบางดวง แสงในร้านหม่นลง เงาทุกอย่างยาวขึ้น รวมถึงเงาของเขา เขาโน้มตัวมาอีกครั้ง ครั้งนี้ช้ากว่าเดิม มั่นใจกว่าเดิม เหมือนรู้ว่าฉันไม่ลุก ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังในหู หนัก สม่ำเสมอ เขาพูดถึงคำว่าครอบครัว เสียงนั้นนุ่ม แต่ความหมายแข็ง เหมือนโซ่เหล็ก ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่อก เหมือนมีมือมองไม่เห็น กดฉันลงกับเก้าอี้ ไม่ให้ลุก ลมจากพัดลมพัดผ่าน แต่ไม่ถึงตัวฉัน อากาศรอบเขาดูนิ่ง เหมือนศูนย์กลาง ฉันมองไปทางประตูร้าน ม่านพลาสติกใสขยับ เบา เหมือนกำลังเชื้อเชิญ เขาสังเกตสายตาฉัน ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่มีความอ่อนโยน แค่ความมั่นใจ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นแล้ว บอกว่าเสียดายเงิน บอกว่าอย่าทำให้เสียของ คำว่าเสียของ ก้องในหัว ซ้ำ หนัก ฉันก้มมองชามอีกครั้ง ผิวน้ำซุปนิ่ง มันไม่สะท้อนแสงแล้ว เหมือนดูดกลืนทุกอย่าง ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจม ไม่ใช่ในน้ำ แต่ในความคาดหวัง ที่ไม่เคยถามฉัน เสียงฝนเริ่มตก เม็ดกระทบหลังคาสังกะสี ดังถี่ เหมือนการเร่งเร้า เขาลุกขึ้นยืน เงาของเขาคลุมฉันทั้งตัว แสงไฟไม่ถึงหน้า มีแค่เงา เขาบอกว่าไปกันเถอะ น้ำเสียงธรรมดา เหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่ขาฉันหนัก ฉันพยายามลุก หัวเข่าชา กล้ามเนื้อไม่ตอบสนอง เหมือนร่างกายช้ากว่าความคิด มือเขาคว้าแขนฉันอีกครั้ง แรงแน่น ไม่เจ็บ แต่ไม่ให้เลือก เสียงเก้าอี้ล้มด้านหลัง ดังโครม ไม่มีใครหันมามอง ฉันถูกดึงผ่านม่านพลาสติก ผิวเย็นจากฝน ตัดกับความร้อนในอก แรงจนเวียนหัว ถนนมืด ไฟสะท้อนแอ่งน้ำ แตกเป็นเส้น เหมือนเส้นทางที่ไม่ชัด เขาเดินนำ ฉันเดินตาม ฝีเท้าของเขามั่นคง ของฉันสั่น เสียงโกเตี๋ยวในร้าน ค่อยๆไกลออกไป แต่คำพูดของเขา ยังดังก้องอยู่ข้างใน คำพูดของเขา ยังดังก้องอยู่ข้างใน เหมือนเอามือปิดปากฉัน ไม่ให้หายใจเต็มปอด ฝนซัดใบไม้ เสียงสู้สู้ผสมกับเสียงรองเท้าฉันบนถนนเปียก ทุกย่างก้าวหนักขึ้น เหมือนแรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้น เขาหยุดกลางสะพานเล็ก มองไปทางน้ำ เงาสะท้อนไฟฟ้าจากตึกไกล กระเพื่อมตามคลื่น ฉันยืนห่างเขาเพียงก้าวเดียว แต่รู้สึกเหมือนช่องว่างยาวเป็นกิโล สายตาเขาจับจ้องฉัน แต่ไม่ใช่สายตาที่ฉันเคยเห็น ลมพัดแรง เปียกชื้น ผมติดหน้า แต่ฉันไม่กล้าเช็ด เขาพูดอีกครั้ง เสียงเย็นเฉียบ แต่คม เหมือนมีด นี่คือสิ่งที่ฉันเตรียมไว้สำหรับเธอ ฉันกระพริบตา พยายามเข้าใจ แต่ใจกลับพุ่งไปข้างหน้า กล้ามเนื้อเตรียมหนี แต่ขาแข็ง ฝนตกหนักขึ้น เม็ดน้ำกระแทกเสื้อฉัน ชุ่ม เหมือนน้ำแข็งไหลผ่านตัว แต่เขายังแห้ง ยังมั่นคง ฉันพยายามพูด แต่เสียงหายไป ลำคอแห้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาไม่กระพริบ มือวางบนเอวฉัน แรงจับมั่น เหมือนตรึงไว้ น้ำในแม่น้ำเบื้องล่าง สะท้อนแสงไฟ เหมือนภาพบิดเบี้ยว ฉันเห็นตัวเอง เล็กลง อ่อนแอ เหมือนของเล่น เขากดตัวฉันเข้าหา แรงกว่าที่เคย แต่ยังไม่ทำร้าย แค่ครอบงำ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเขา ร้อน หนัก สั่นสะเทือนในอก เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่ไม่สามารถกลบเสียงหัวใจฉัน มันดังก้อง เหมือนตึกระฟ้าแตกเป็นเสียง เขาพูดเบาๆ แต่ทุกคำกดทับใจฉัน นี่คือวันเกิดของเธอ ไม่ใช่แค่ของขวัญ แต่เป็นคำเตือน ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะเข้าใจแล้ว ว่าความจริงของเขา และความตั้งใจทั้งหมด ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ฉันคาด ฝนยังไม่หยุด น้ำไหลลงพื้นถนน เหมือนกำลังล้างบางสิ่ง แต่ฉันรู้ สิ่งนั้นไม่ใช่ฉัน ฉันพยายามถอยหลัง แต่เขาไม่ให้ มือเขายังคงจับเอวฉัน นิ่ง มั่นคง สายตาฉันมองไปทางแม่น้ำ เงาตัวเองลอยบนผิวน้ำ แต่ไม่เหมือนฉัน บิดเบี้ยว ไร้การควบคุม เขาพูดอีกครั้ง อย่าลืมวันเกิดนี้ เสียงเรียบ แต่หนักเกินกว่าจะลืม ฉันรู้สึกถึงแรงดึง ไม่ใช่แค่ทางกาย แต่ทางใจ ทางความคิด ทางทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อ โลกรอบตัวเหมือนหมุนช้า ฝนตกเหมือนหยุดลงเป็นจังหวะ ลมหายใจฉันดังแต่ไกล แต่เขาไม่สถาน ฉันอยากถาม อยากขัดขืน อยากวิ่งหนี แต่คำพูดไม่ออก และขาไม่ฟัง เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย ทิ้งระยะ แต่สายตายังคงกดดัน เหมือนบอกว่า ฉันไม่มีทางหนี ฝนเริ่มซาลง แต่ความชื้นยังอยู่ ฉันยืนเปียก ใจสั่น และรู้สึกตัวเล็กลงทุกวินาที เขาพูดอีกครั้ง คราวนี้ชา ชัด เหมือนฝังลงลึก ของขวัญที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยว แต่คือการรู้ว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันควบคุมได้ ฉันสะดุ้ง ทุกคำเหมือนสายฟ้า แผ่ผ่านตัว ทุกเซลล์ร่างกายตึง ฉันเริ่มเห็นภาพของตัวเอง ถูกล้อม ถูกกำหนดเส้นทาง เหมือนหุ่นเชิด น้ำในรองเท้าเย็นเฉียบ ผิวสัมผัสเหล็กของสะพานแข็ง แต่ความร้อนจากใจเขา บดบังทุกความรู้สึก ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ตัวเปียก ใจสั่น เหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกอย่างรอบตัวค่อยๆเบลอ และฉันรู้ว่าวันเกิดของฉัน ไม่ได้จบลงที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่มันเพิ่งเริ่ม เริ่มต้นด้วยความตระหนก ความตกใจ และความจริงที่ฉันต้องเผชิญ เขายืนใกล้ ยิ้ม แต่ยิ้มแบบผู้ชนะ เหมือนรอให้ฉันตระหนัก ว่าของขวัญวันเกิดครั้งนี้ หนักเกินกว่าจะรับได้ง่ายๆ ฉันยืนตัวแข็ง สายฝนซาลงเหลือเพียงละออง แต่ร่างกายยังสั่น เหมือนกระดูกถูกสกัดน้ำแข็ง เขาก้าวเข้ามาอีก มือยังอยู่ที่เอวฉัน สายตาไม่ละจากฉัน เหมือนจะอ่านทุกความคิด ทุกความกลัว ฉันพยายามหายใจลึก พยายามเรียกความกล้า แต่ลมเย็นพัดผ่านตัว ทำให้ปอดเย็นชา และหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เขาพูดเสียงเบา แต่ทุกคำเหมือนประทับลงในอกฉัน ฉันรู้ว่าเธอกลัว แต่กลัวก็ไม่ช่วยอะไร เพราะเธออยู่ตรงนี้แล้ว ฉันกัดริมฝีปาก พยายามกลั้นน้ำตา ความอับอาย ความหวาดกลัว รวมตัวกันจนแทบหายใจไม่ออก แสงไฟสะพานสะท้อนบนผิวน้ำ เหมือนภาพของฉันถูกยืด บิดเบี้ยว ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นเงาที่เขาเห็น เขาก้าวเข้ามาอีกนิด มือที่เอวฉันแน่นขึ้น แรงจับไม่เจ็บ แต่รู้สึกเหมือนถูกมัด ทุกเส้นเลือดเหมือนตึง ฉันเริ่มสั่น กล้ามเนื้อไม่ฟัง น้ำฝนเกาะผม ไหลลงหน้า แต่ฉันไม่กล้าเช็ด เสียงน้ำไหลจากแม่น้ำดังข้างล่าง เหมือนหัวใจฉันถูกสะท้อน ราวกับโลกทั้งโลกกำลังจ้องมาที่ฉัน เขาพูดต่อ ของขวัญนนี้ เธอไม่ต้องขอบคุณ แค่รู้จักตำแหน่งของตัวเอง ก็พอละ ฉันกลืนไม่ลง ความรู้สึกอึดอัดรัดคอ เหมือนถูกพันธนาการด้วยลมและฝน เขาหันไปมองน้ำ ผิวเงาสะท้อนแสง นิ่ง แต่สายตายังคงจับฉัน ฉันเห็นเส้นรอยเหล็กบนสะพาน เหมือนลายเส้นของชีวิต ที่เขากำหนดเส้นทางให้ฉัน ทุกก้าวเหมือนถูกวางไว้แล้ว ฉันอยากจะวิ่ง แต่ขาอ่อนแรง เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนอยู่ในฝันร้าย เขาเดินรอบฉันช้าๆ ทุกฝีก้าวทำให้ฉันรู้สึกตัวเล็ก เหมือนความกลัวขยายตัว เต็มพื้นที่ ฉันมองตาเขา และเห็นความมั่นคง ความร้อนแรง เหมือนไฟที่ไม่สามารถดับ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นไม่อ่อนโยน เหมือนสัญญาณเตือน ว่าทุกสิ่งที่ฉันรู้จัก อาจไม่ใช่อย่างที่คิด ฉันก้าวถอยหลัง แต่สะพานเล็ก ไม่ให้หนี น้ำด้านล่างกระเพื่อม เหมือนท้าทาย เขาเอียงตัว มือจับคอเสื้อฉัน แรงเบา แต่กดดัน เหมือนบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้หยุด เหลือแต่หมอกบาง ลอยเหนือแม่น้ำ ความชื้นยังเกาะตัว เหมือนโลกถูกชะลอเวลา ฉันหายใจสั้น น้ำในปอดเหมือนเย็นเฉียบ กล้ามเนื้อยังไม่ฟังคำสั่ง หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ เขาก้าวมาข้างหน้าอีก มือยังจับฉันแน่น สายตาเย็น แต่มีไฟบางอย่างซ่อนอยู่ ทำให้ฉันหวาดกลัว เขาพูดคำสุดท้าย เบาแต่หนัก นี่แหละของขวัญวันเกิดของเธอ เธอจะไม่มีวันลืมมัน ฉันยืนมองเขา ร่างกายเปียก ใจสั่น เหมือนถูกตรึงไว้ ทุกอนูร่าง ทุกความคิด ถูกครอบงำ และฉันรู้แล้ว ว่าความจริงของวันเกิด ไม่ใช่แค่เรื่องของก๋วยเตี๋ยว แต่เป็นบทเรียน ที่ฉันไม่สามารถหลบหนี และไม่สามารถลืมได้เลย โลกข้างนอกยังหมุน ฝนเริ่มซา แต่ฉันยังคงยืนนิ่ง จับเอวเขาไว้ และรู้สึกตัวเล็กลงทุกวินาที เหมือนความหวาดกลัว กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว เขายิ้ม มั่นคง และฉันรู้ว่า วันเกิดของฉัน เพิ่งเริ่มต้น ด้วยความช็อก และความตกตะลึง ที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน ฉันยืนนิ่งอยู่บนสะพาน สายฝนหยุดตก หมอกบางลอยเหนือแม่น้ำ โลกกลับสู่ความสงบ แต่ความรู้สึกในใจฉันยังสั่น เขาลดมือจากเอวฉัน ก้าวถอยหลัง รอยยิ้มคงเดิม แต่ความตึงเครียดค่อยๆคคลาย ฉันสูดลมหายใจลึก เย็นเข้าปอด หัวใจเต้นช้าลง เหมือนเพิ่งฟื้นจากฝันร้าย เขาพูดเบาๆ เหมือนให้เวลาให้ฉันตั้งตัว ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ แค่ต้องการให้เธอเห็นว่า บางครั้งชีวิตก็ไม่ง่าย และของขวัญที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตา ฉันมองเขา และเห็นความจริงในสายตาเขา ไม่ได้ร้าย แต่มั่นคง เหมือนสอนบทเรียน ฉันยิ้มบางๆ น้ำตาไหลเงียบ ความกลัวค่อยๆเจือจาง เหมือนฝนซา และแสงไฟสะท้อนผิวน้ำ เราสองคนเดินกลับทางเดิม เสียงฝีเท้าส่งเป็นจังหวะช้า แต่ใจฉันเบาขึ้น ความอึดอัดค่อยๆลดลง เมื่อถึงหน้าบ้าน เขาหยุด มองฉัน และพูดเสียงนุ่ม วันเกิดนี้อาจไม่ใช่ที่เธอคาดหวัง แต่ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจ ว่าชีวิตไม่ได้ง่าย แต่เราสามารถผ่านมันด้วยกัน ฉันพยักหน้า และหัวใจเริ่มสงบ รอยยิ้มกว้างขึ้น เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน เป็นรอยยิ้มที่มั่นใจ คืนนี้ แม้เริ่มต้นด้วยความตกใจและความกลัว แต่ฉันรู้แล้ว ว่าวันเกิดครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนชีวิต และความเข้าใจ ที่ลึกซึ้งที่สุด ของฉันและเขา แสงไฟบนถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เหมือนโลกเริ่มกลับคืนสู่สมดุล และฉันเดินเข้าไปในบ้าน หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น พร้อมรับวันต่อต่อไป อย่างเข้มแข็ง และสงบ